เอา
โอ้ยบ่แม่นกระบาดครับเนี่ยนี่มันไหว
โอ้คือตัวใหญ่แท้
งูปลาที่ละครับ
โอ้ยงูป่า งูป่าเป็นมาหอดไข่หอดไข่เลย
งูอิหยังแนวนี้วะ โอ้กลืนเลย
ขึ้นเลย
โอ้ยงูตะเฮ
แม่นดอก
โอ้ยบักตังแหมก็กินเลยแล้ว
เลยคาบเขียดกินเลย
งูบ่มีพิษ เด้อเด้อนิมนต์นิมนต์ รวมรวม
ครับครับ
มามามา
หนีอีกแล้ว บ่ทันได้สัน
เออ
ตีแล้ว
ให้มันขาขี้แลนเขาหูบ่ไผ่ตำนั่น
ไปแล้ว ได้เขียดไปตัวหนึ่ง โอ้มันหาเก่งนะ นั่นมันหาเนาะ
แย่หาเสร็จแล้วแย่หาเต้นออกก็ไล่ที่บัดนี้
เออ โอ้มันฉลาดหาเว้ย
เขียดเต้นออกก็ไล่ที่บัดนี้
<laughs> เขียดแล้วเนี่ย
มันก็แย่หาที่ล่ะ
โอ้